สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้ว วันนี้อยู่ที่ภูเขาเหมือนเดิม แต่วันนี้อากาศหนาวมาก คลิปที่แล้วก็คือพายุหิมะเข้าตอนนี้หิมะหนามาก แล้วก็หนาวสุดๆ หนาวโคตรๆ ตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาเกือบจะห้าโมงเย็นอีกสี่นาทีห้าโมงเย็นนะคะ เริ่มจะมืด คือคลิปที่แล้วเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้ยินเพราะว่าลมแรงมาก เดี๋ยววันหลังต้องหาซื้อไมค์เล็กๆมาไว้ตรงนี้นะคะ เวลาพูดจะได้ได้ยินกันเนาะ คือที่อยู่ในรถเนี่ยที่ไม่ออกไปข้างนอกก็คือว่าแบตหมดแบตเตอรี่ในโทรศัพท์หมดที่จะเอาไว้ใช้อัดคลิป เวลาอากาศหนาวเนี่ยแบตเตอรี่จะจะลดลงเร็วมากก็คือตอนที่ออกไปอ่ะซ่ามีแบตเตอรี่ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม แล้วไม่เกินไม่ถึงครึ่งชั่วโมงหมดเกลี้ยงเลยคือโทรศัพท์ดับไปหมดโทรศัพท์นี่ดับเลยเพราะว่าถ้าอากาศหนาวๆเนี่ยแบตเตอรี่มันจะมันจะ drain แบตเตอรี่ life ของเรามันจะลดลงนะคะแบตเตอรี่ก็เลยโทรศัพท์ก็เลยดับไปนะคะคือเสียดายมากคือตอนที่อยู่ข้างบนเมื่อกี้ที่ที่ไปเมื่อกี้คือแบบคือสวยมากเดี๋ยวจะให้ดูรูปเนาะท้ายคลิปแล้วกันว่าสวยขนาดไหนเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้หรือวันหลังเนี่ยจะพาจะพยายามชาร์จแบตให้เต็มแล้วก็จะรีบขึ้นไปนะคะแล้วก็ไปถ่ายคลิปข้างบนนะคะจะได้ดูว่าดูว่าบรรยากาศมันสวยขนาดไหนมันเหมือนทุกคนก็เห็นประเทศฟินแลนด์ไหมที่ยุโรปเพราะว่าแบบนั้นเลยแบบสวยมากข้างบน <sighs> แบบซ่าชอบภูเขาเวลาหน้าหนาวอะแบบ snow หิมะตกแล้วแบบขาวทั้งเมืองทั้งทั้งทั้งคือรอบเลยคือสวยมากมันได้บรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งนะคะแล้วก็โรแมนติกมากอ่าเอาละค่ะเดี๋ยวปิดอันนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวเปิด heat ก่อนเปิด heat เปิดอ่าระดับความร้อนเพราะว่าตอนนี้เท้าเย็นชามากคือเวลาเดินภูเขาเนี่ยเราจะต้องมีเมื่อกี้เอ่อโทรเอ่อคลิปโดนตัดไปนะคะเพราะว่าโทรศัพท์เปิดพอสตาร์ทรถเนี่ยมันก็ดับไปก็วันนี้เราจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องกฎแรงดึงดูดอีกข้อหนึ่งเป็นกฎแรงดึงดูดเกี่ยวกับทำยังไงให้มีความกระตือรือร้นทำยังไงให้ประสบความสำเร็จเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในด้านที่ตัวเองอยากประสบความสำเร็จวันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับความพยายามความอดทนและที่เราเรียกกันว่า consistency and persistence ก็คือ การสม่ำเสมอ การเป็นคนที่ทำอะไรแล้วไม่ยอมแพ้ง่ายๆ สม่ำเสมอ เสมอต้นเสมอปลาย ตั้งแต่วันแรกที่ที่ลงมือทำสร้างความฝันตั้งแต่วันแรกที่ที่เราฝันอยากเป็นอะไร เราลงมือ ตั้งแต่วันแรกยันวันวันปัจจุบันนี้ เรายังเหมือนเดิม กิจวัตรประจำวัน รูทีนของเรายังเหมือนเดิม ก็คือทุกคนสามารถประสบความสำเร็จในชีวิตได้ ทุกคนมาจากครอบครัวที่ไม่เหมือนกัน มี background ที่ไม่เหมือนกัน แต่สิ่งสิ่งนั้น ชีวิตความเป็นเด็กความยากจน คนรวยคนจน จะผิวขาว ผิวดำ ผิวแทน จะผมหยิกผมตรง คนเชื้อชาติไหน ทุกคนสามารถไปยังความฝันของตัวเองได้ เพราะสิ่งเหล่านั้นที่พูดมา ฐานะทางการเงินอะไร หรือ background ของเราจะเป็นยังไงมันไม่สำคัญเท่ากับปัจจุบันที่เราลงมือทำ ฉะนั้น persistence to be persistent and consistent คือเป็นคนที่สม่ำเสมอต้นเสมอปลายไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ จะทำให้คุณไปถึงจุดๆนั้น แม้ว่ามันต้องใช้เวลาเท่าไหร่ นานเท่าไหร่ เวลาแต่ละคนไม่เหมือนกัน ให้คิดซะว่า เวลาแต่ละคนเนี่ยมันมีจุดยืนที่ไม่เหมือนกัน และมีแต่ละคนมีกำไรชีวิตไม่เหมือนกัน ฉะนั้นบางคนบางคนคนบางคนเนี่ย ถ้าเขาใช้เวลานานกว่าคนคนอื่น ก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะไม่ประสบความสำเร็จ แต่มันแปลว่าเขากำลังพยายาม เขากำลังเรียนรู้สิ่งต่างๆในชีวิต เขากำลัง take time เขากำลัง เขาเรียกว่าเขากำลังเดินไปเรื่อยๆ ในระหว่างทางเดินเขาก็เก็บประสบการณ์ อย่างนี้ทีแบบนั้น ประสบการณ์นี้ประสบการณ์นั้น คำแนะนำนี้คำแนะนำนั้น จนเขาไปถึงถึงจุดจุดนั้นที่เขาอยากเป็น ฉะนั้นเนี่ย ทุกๆคนถ้าเรามีความมุ่งมั่น มีความพยายาม เราคือมันเป็นเหมือน natural ของของของคน มันเป็นธรรมชาติของคนที่เวลาอยากได้อะไรเราต้องออกไปไขว่คว้าสิ่งนั้นมา ไม่มีใครในในโลกนี้ที่จะยอมให้ตัวเองอดตาย ไม่มีใครในโลกนี้ที่จะยอมให้ตัวเองเป็นคนที่ไม่มีอะไรในชีวิต คือทุกคนดิ้นรนทุกคนในโลกนี้คือดิ้นรนทุกคนเพื่อให้มีเงินซื้อข้าวกินมีบ้านอยู่อะไรอย่างเงี้ย คือ mindset จิตใต้สำนึกของคนแต่ละคนไม่เหมือนกัน ฉะนั้นที่เคยพูดไปคลิปก่อนว่า mindset ของเรา จิตจิตใต้สำนึกของเรา พลังความคิดของเราเนี่ย มันเป็นพลังดึงดูดพลังมหาศาลที่สุด เพราะพลังพวกเนี้ย มันทำมันมันเป็นเครื่องเหมือนสมมติ ตัวเราอะเหมือนคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่ง แล้วสมองของเราความคิดความความคิดของเราเนี่ย เป็นนาย เขาถึงเรียกว่าใจเป็นนายจิตเป็นนาย ใจเป็นนายกายเป็นบ่าว เพราะว่าเมื่อจิตสั่งร่างกายของเราก็ไปทำนู้นทำอย่างนี้ ใช่ไหมถูกปะ คือจิตของเราจิตใต้สำนึกของเรา mindset ของเราเนี่ย มัน powerful มาก มันมีพลังมหาศาลที่จะสร้างทุกสิ่งในโลกนี้ได้ ฉะนั้น ถ้าคุณวันนี้คุณรู้สึกว่าตัวเองขี้เกียจ คุณรู้สึกว่า โหยไม่อยากตื่นตื่นแบบตื่นสายหรือไม่ไม่มีความขวนขวายไม่มีความดิ้นรนในชีวิต หรือเป็นคนขี้เกียจไม่เอาไหนเนี่ย คุณต้องเปลี่ยนได้แล้ว เพราะว่าถ้าคุณอยาก คุณมองคนอื่นเนี่ย ว่าเขาประสบความสำเร็จเขาไม่ได้ได้มาง่ายๆ แต่มันก็มีข้อยกเว้นแบบบางคนแบบเขาเกิดมาเกินงกองเงินกองทองเขาก็สบาย แต่ว่าเขาก็ต้องทำงานปะคือเราอย่าไปมองว่าบางคนเขาประสบความสำเร็จมันง่ายสำหรับเขา แต่เราไม่เห็นชีวิตเบื้องหลังของเขา ที่เขาผ่านอะไรมาที่เขาต่อสู้ แต่ละสิ่งมา จนเขาถึงจุดอยู่จุดจุดที่เขาคาดหวังไว้จุดที่ประสบจุดประสบความสำเร็จของเขา เราไม่เห็นเบื้องหลังเหมือนละครอะ เราเขาถ่ายละคร เราไม่รู้ว่าเบื้องหลังกองอะ เขาต่อสู้อะไรกันมาบ้างเขา มันเหนื่อยมันหนักหนาสาหัสขนาดไหน ฉะนั้น มันก็เลยเป็นเหมือนกับแง่คิดให้ว่า อย่าไปตัดสินใคร เพียงเพราะเราเห็นเขาเผินๆ เพียงเพราะเรา เห็นเขา คืออย่าไปตัดสินใครอะ เพราะเราไม่รู้จักเขาจริงๆ เราไม่รู้สตอรี่ของเขา เราไม่รู้ เรื่องราวชีวิตของเขา ฉะนั้น การที่คุณ ให้เกียรติคนอื่น และที่สำคัญที่สุดคือ คุณให้เกียรติตัวคุณเอง คุณรักตัวเองให้มากๆ ก็คือคลิป ก่อนหน้านี้ คือคลิปที่คลิปที่สองที่อัดไป คุณรักตัวเอง คุณมอบแต่สิ่งดีๆให้ตัวเอง มอบความรักให้ตัวเอง เมื่อนั้นคุณจะได้สิ่งพวกนั้นกลับมาในเข้ามาในชีวิต คุณจะได้คนรักที่ เขา มี mindset แบบคุณ มีจิตใต้สำนึกแบบคุณ คิดแบบคุณ คุณจะได้มันมันมีพลังมหาศาลอย่างนี้ มันจะดึงดูดแบบ เมื่อเรารักตัวเองอ่ะ มันจะดึงดูดคนที่เขารักเรา คนที่เขาแคร์เรา เมื่อเราแคร์ตัวเอง ทำตัวเองให้สะอาดสะอ้าน อ่า อย่าปล่อยให้ตัวเองโทรมนัก แล้วก็ดูแลตัวเองให้ดี take care ตัวเองให้สุดๆไปเลย แล้วก็อย่าได้แคร์ อ่า ปากหมูหมากาไก่ปากอะไรอย่างนี้ก็เนาะ เพราะว่าทุกคน คนที่ขี้ฉานินทาคนอื่นเขาจะเป็นอย่างนั้น แล้วเขาจะดึงดูดคนพวกนั้นเข้าไปในชีวิตของเขา เราอย่าไปยุ่งเราเอาตัวเองออกมา เราพยายามมี positive mindset เราพยายามมีพลังบวกความคิดบวกเข้าไว้ แล้วสิ่งพวกนั้นมันจะดึงดูดสิ่งสิ่งที่เป็นพลังบวกคนที่คิดบวกเนี่ยเข้ามาในชีวิตของคุณ มันเป็นอย่างนี้จริงๆนะ ลองทำดู เพราะว่า เดี๋ยวถือกล้องก่อน เดี๋ยวต้องหาที่ตั้งกล้องมานะคะ ตอนนี้อากาศเริ่มเย็นลงแล้วก็มืดแล้วเนาะ อ่า เดี๋ยวให้ดูดูข้างนอกแป๊บนึงว่าเป็นไง เนี่ยค่ะ มีรถจอดอยู่คันเดียว คันเดียววันนี้เป็นมีรถจอดอยู่คันเดียว ไม่ค่อยมีรถวันนี้ ไม่ค่อยมีคนขับขึ้นมา นิซ่าชอบมากเพราะมันสงบ มันทำให้เวลาเราอยู่คนเดียวอ่ะ มันทำให้เราคิดอะไรมากขึ้น มันทำให้เราคิดอะไรออก ฉะนั้น เมื่อเรามอบสิ่งดีๆให้ตัวเอง เราให้เวลากับตัวเองบ้าง เราอย่าไปวิ่งตามคนที่เขาไม่เห็นค่าของเรา เราจะดึงดูดคนที่เขาเห็นค่าของเราเข้ามาในชีวิต เพราะว่าอะไรให้คิดอย่างนี้นะ อะไรที่มันไม่ใช่ของเราอะเราพยายามแล้ว อะไรที่ไม่ใช่ของเรา let it go ปล่อยมันไป เพราะมันไม่ใช่ของเรา แล้วสิ่งที่มันใช่ของเราอะไม่ว่าเราจะพูดอะไร เราจะทำอะไรอะมันก็ถูกในสายตาเขาเสมอ เขาก็จะเข้ามาในชีวิต คนที่ใช่จำไว้นะคะ คนที่ใช่ คนที่เขาเป็นคู่คู่ของเราจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือคนรัก เขาจะไม่มีวันไปไหน เขาจะอยู่กับเรา เขาจะ stick around เขาจะไม่มีทางทิ้งคุณไปไหน เพราะเขาเป็นคนที่ใช่เนี่ย คนที่เป็นคู่ของเรา เขาคือมันแบบ meant to be คือมันเป็นที่อะไรที่ฟ้าเขาส่งมาให้แล้วอ่ะ มันจะไม่มีทางไปเป็นของคนอื่นเด็ดขาด ฉะนั้นให้คิดว่าอะไรที่ไม่ใช่ของเรา ปล่อยมันไป เดี๋ยวอะไรที่มันเป็นของเรา เดี๋ยวมันก็จะมาเอง ให้เราใช้ชีวิตให้สนุก ให้ใช้ชีวิตสุดๆไปเลย ใช้ชีวิตเกิดมาครั้งหนึ่งในชีวิตอะใช้ชีวิตให้มันสนุกสนุกไปเลย ใช้ชีวิตแบบ อย่าไปใช้ชีวิตอ่าแบบไม่เห็นค่าของตัวเอง อย่าไปใช้ชีวิตแบบไม่เห็นค่าของแต่ละวันแบบให้ทำทุกวันให้มีความหมาย ให้เป็น meaningful ให้ให้ทำชีวิตของเราให้เป็น the most meaningful life ก็คือทำชีวิตให้มีความหมาย ให้มีความสนุกทำชีวิตให้สนุกอยู่กับทุกวันให้สนุกอยู่กับปัจจุบัน อนาคตเราไม่รู้ว่าเป็นยังเป็นยังไง แต่เราสามารถสร้างมันได้ในปัจจุบันนี้ อดีตที่ผ่านมาเราไม่สามารถกลับไปแก้ไขได้ เราก็ถือว่าเป็นบทเรียน อะไรที่เป็นอดีตที่ดี ก็ถือว่าเป็นความทรงจำที่ดี อะไรที่เป็นอดีตที่เลวร้าย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่จะหนักหนาสาหัสเท่าไหน มันคือกำไรของชีวิต มันคือ ชีวิต เขาเรียกว่าชีวิตก็คือ อดีตปัจจุบันอนาคต มันเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องเผชิญ ไม่ว่าจะเรื่องร้ายเรื่องดี อดีตที่ไม่ดี ปล่อยมันไปถือว่าเป็นบทเรียน ถือว่าเป็นกำไรชีวิต บทเรียนที่ดีคือความทรงจำที่ดีของชีวิต ฉะนั้น ให้ทำทุกวันให้ happy ยิ้มเยอะๆ เรายิ้มยิ้มแบบออกมาจากใจจริงๆอ่ะ ยิ้มแล้วทุกคนลองทำดูนะ ถ้าทุกคนยิ้มทุกวันอ่ะ มันจะทำให้จิตใต้สำนึกเราเปลี่ยน ถ้าแบบเรายิ้มสมมุติเราไปเจอคนไม่ดีหรืออะไรใครพูดไม่ดีอ่ะ เรายิ้มเรายิ้มออกมาจากใจเรา let it go มันจะทำให้เราอ่ะตัดตัดความคิดลบนั้นออกไปได้ง่ายมาก คือเรา มันจะทำให้เราใช้ชีวิตได้ง่ายมาก เพราะว่าถ้าเราเรียนรู้ที่จะตัดสิ่งลบๆ เรียนรู้ที่จะตัดคนลบๆออกไปอ่ะ มันจะไม่มีอะไรคำพูดอะไร มันจะไม่มีสิ่งใดที่จะมากระทบกระแทกจิตใจเราได้ เพราะเราเรียนรู้ที่จะปล่อยมันไป เพราะเอาเก็บมาคิดมันก็ทำไมอ่ะ มันก็รกสมองปะ เขาไม่ได้ อย่างที่เคยพูด เขาไม่ได้มานั่งจ่ายค่าห้อง ค่าบ้าน ค่ารถให้เรานี่ เราจะไปคิดมากทำไมจริงปะ เขาไม่ได้มานั่งเลี้ยงดูเรามาซื้อข้าวให้เรากินอ่ะ คือเรามีสองมือสองเท้าเนี่ย เราทำงานของเรา เราต่อสู้กับชีวิต เราไม่ต้องมานั่งแคร์ใครหรอก คือ แล้วถ้าทุกคน master ทำตรงนี้ master สิ่งพวกนี้ได้ ทำได้จนแบบ มันเป็นอะไรที่ชิลๆไปแล้วอะ ไม่มีอะไรมากระทบกระแทกจิตใจเราได้แล้วอะ มันจะทำให้คุณก้าวไปสู่ความสำเร็จในชีวิตได้เร็วมาก เพราะคุณ ยึดมั่นเชื่อในตัวเอง และเชื่อมั่นในความพยายาม ความไม่ย่อท้อยอมแพ้กับชีวิต สิ่งบางสิ่งที่คุณกำลัง สิ่งบางสิ่ง สิ่งเล็กๆที่คุณกำลังเครียด กำลังคิดมากในตอนนี้ อีกหนึ่งปี อีกหกเดือน อีกสองปี คุณจะลืมมันไปเลย มันจะไม่มีผลกระทบอะไรกับคุณเลย ฉะนั้นปล่อยมันไปนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ย เริ่มมืดแล้วเนาะ เดี๋ยวเอาไว้มาคุยกันต่อเนาะ เดี๋ยวจะ อ่า หลังคลิปจะให้ดูภาพว่าที่ที่บอกเมื่อกี้ที่แบบเสียดายอยากจะพาทุกคนไปมันเป็นยังไงนะคะ ก็เดี๋ยว วันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวมาอัดคลิปกันใหม่ อยากทุกคนอยากชมอะไร อยากให้พูดเกี่ยวกับเรื่องไหน ก็คอมเมนต์บอกได้นะคะ จะพยายามทำให้ ก็อย่าลืมนะคะ รักตัวเองให้มากๆ แล้วก็ รักตัวเองให้มากๆ แล้วก็ทานอาหารที่ดีๆ เทคแคร์ตัวเอง รักตัวเอง มอบแต่สิ่งดีๆให้ตัวเอง แล้วมุ่งมั่น ขวนขวาย ดิ้นรน มีความพยายาม อย่าขี้เกียจ อย่าย่อท้อ เพราะคนที่เขาลำบากกว่าเรามันมีเยอะ ในโลกเนี้ย คนที่เขาไม่มีข้าวมีน้ำกินนะไม่มีน้ำสะอาดๆกินเหมือนประเทศแอฟริกาเหมือนอะไรอย่างเงี้ย ประเทศที่ยากจนน่ะเขาลำบากกว่าเราเยอะมากทุกคน แต่คุณยังมีงานทำบางคนมีรถขับ บางคนมีบ้านแบบบ้านอยู่ บางคนมีครอบครัวที่อบอุ่น บางคนมันมันไม่มีใครในโลกเนี้ยที่ perfect หรอกทุกอย่างอะฉะนั้นทำวันนี้ให้ดีที่สุดอยู่กับปัจจุบันแล้วก็ อยากได้อะไรอย่ายอมแพ้นะคะกับชีวิต เดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนเนาะ สวัสดีค่ะ take care นะคะบ๊าย